สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ฟื้นแล้วครับพี่น้องอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ทีมงานเรากำลังสิเริ่มงานครับพี่น้อง กำลังสิยับป่วยสวยไล่ เตรียมตั้งของสลาลา ตลาดตะเข้ครับพี่น้องทางเขานิคมอุตสาหกรรมบางปูเหนือ นะครับแพรกษาใหม่นะครับ จังหวัดสมุทรปราการครับพี่น้อง คืนนี้ มาส่งพวกเรากลับอีสานนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนมาซื่นส่งท้ายการทัวร์กทมรอบนี้ครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจพ่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน มาม่วนมาซื่นนำกันสองตัวพี่น้อง เริ่มแล้ว ที่แม่โดมแม่โดมแม่โดม โซ่ แม่โดมสวัสดีครับ เพิ่ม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  นี่สวัสดีครับประโยชน์สวัสดีครับ ประโยชน์ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กิน ตักกินเนี่ยครับ ฮะ ตักกินเนี่ยครับเอา บ่รู้ล่ะ
กินแล้ว
หยังก็ตาม โด
ได้บักโม่ไป <laughs> ไปโม่กัน
ตักกินเนี่ยครับ ได้
ของใจเอายังสิบ่ได้
บ่ต้องไปห่วงว่าเงินทองคันคันตัวตั้งใจพอก็ดันให้ได้คือกันนั่นล่ะ มันบ่ได้เสียอิหยังเนาะ
อิหยังนี่
ทำลง
ตื่นมาก็แตกๆรถ
ฮะ
ไปแล้ว นี่เด้อครับพี่น้องทางมา ตลาดตะเข้ครับทางเข้า แม่นุ้ยสวัสดีครับ แม่นุ้ยสวัสดีครับ พวกกันได้ไม้เรียบร้อยแล้ว อืมนิคมอุตสาหกรรมกันเข้าไปทางพี่ เอ๊ะเข้าไปทางไหนดอก จำบ่ได้ ครับ อะไรแม่
เดี๋ยวเสียกลางเต็นท์เนี่ยนี่ยกน้ำไปช่วยเนี่ย
ยกบ่โอเคครับ
บ่เอาไปครึ่งหนึงเลยเนี่ย
เอามา
หนึ่งไปครึ่งหนึงเลยละมันจะเป็นที่แรกลงหนีนะเพิ่นยับไปพุ่น
ครับ ยับเข้าไปแม่นบ่
พุ่นไปไปวัดครูแปงบ่
ได้ เหยียบตมซ้ำ
บ่ส่งเขาก็เทใส่คูเอานะแต่มันเละติดเกือบเขาเต็มเลยเด้
แม่น
สิจมคืออยุธยาเลยเนี่ย ตอนนั้นไม่อีกนะ น้ำมากใส่หมดสุเทน้ำไม่หันออกจากถังไปกรอบ
ลืมเบิ่งเหยียบซ้ำ
บ่ได้อยากติดมันบ่
ขอแค่ได้เปียกดินครับ
เออนี่เพราะมันเป็นดินดินขี้โคลนถ้าเฮาจกสามานี่
โอ้ ครับ
เห็นบ่อยู่อยุธยาพญาแหลมยิดเอาขึ้นไปแต้มคือมันหายแล้วบ่ทนหายแล้ว แต่บ่ได้เปียกมันเต็มแล้วนี่ ขี้โคลนเนาะ
แม่นครับ
อย่างนี้เสื้อใส่คู่เอาคือว่าสิบ่เปียก
นี่ครับ
อย่างนี้ก็บ่ให้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอลำมันสิโจเต้นมันสิจมเพราะว่ามันกำลังแถวหมู่ก่อน
ข้าวสารนะครับพี่น้อง แม่น ข้างหลัง
ขาเล็กจมเลยเนี่ย
เป็นพื้นที่ทางหลังทั้งที่ โอ้ เดี๋ยวไปล้างตีนก่อน เหยียบขี้ตมครับ กัน เนาะ คอสตูมจัดระเบียบ ครบแล้วครับ อุ๊ย <laughs> ทิ่มไปผู้เดียว <laughs> โล่งโจ้งเลยบัดนี้ <laughs> นะครับ บรรยากาศ ล่าสุดครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพง สถานการณ์นะครับองคาพยพของซุมเรา เป็นจั่งใดต่อไปจั่งใด มาท่าเบิ่งท่าชม <laughs> รถ ไปล้างตีนกันห้องน้ำก็อยู่ทางพู้นครับพู้น น้ำเด้อ แต่งตัวยังสวยสวยหลาย ครับ พื้นเป็นพื้นหินคลุกเด้อครับ พื้นนี้ครับ พื้นหินคลุก เครื่องประดับ สองคัน เราจะมาข้างล่างพี่น้อง โอ้โห แน่นอน เบิ่งพื้นที่โดยปริมาณ ที่จะคร่าวๆนี่ครับพี่น้อง อยู่ทางหน้า โดยคร่าวๆ มาเด้อพี่น้องอย่าลืมครับ ตอนนี้เริ่มเตรียมวางแผนตั้งร้านเรียบร้อยแล้วครับกำลังยังก็เอิ้นหยังก็โอ๊ยเตรียมพร้อมขนของลงลงงานลงงานลงงานลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ซุมเรานะครับคืนนี้ครับ ตลาดตะเข้เนาะทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูเหนือ แพรกษาครับ สมุทรปราการครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานำกันแล้วกันสำหรับการส่งทีมงานกลับอีสานวันนี้นะครับสำหรับรอบนี้ก็มาสี่มื้อนะครับพี่น้องครับที่ได้เวลายามโอยสวยไล่กลับอีสานแล้วรอบหน้าจะได้สิได้พ้อกันนะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องขอบคุณที่มาติดตามครับโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายครับพี่น้องมีทางเข้าตลาดตะเข้ครับพี่น้องและทางเข้านะครับ เป็นถนนใหญ่นะครับกลับมาทางนี้สิเป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปูเหนือโอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ทิพย์นะครับเมื่อคืนนะครับขอบคุณมาลัยฮักด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีมาต้องเด้ออีพ่ออีแม่นะครับลุงป้าน้าอาพี่น้องสุผู้สุขคนกันแล้วกันครับพี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สวัสดีก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ